เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าการจัดฟันติดแน่นเนี่ยสำหรับเด็กในอายุประมาณช่วง 7-8 ขวบเนี่ยเป็นยังไงนะครับคุณแม่ของน้องเนี่ยผู้ปกครองพามาปรึกษากับหมอว่าเนี่ยฟันแท้น้องที่ข้างหน้าเนี่ย ฟันล่างมันคร่อมฟันบนนะครับ1ซี่ นะครับเมื่อหมอตรวจดูแล้วก็พบว่ามันมีอยู่ซี่นึงเนี่ย เวลากัดฟันแล้วเนี่ยฟันล่างมันคร่อมเข้าไปคร่อมฟันบนนะครับซึ่งหมอเช็คดูทั้งหมดแล้วเนี่ยในช่วงระยะตอนที่น้องเขามาตรวจเนี่ยน้องเขาอายุประมาณ 7-8 ขวบพอดีนะครับซึ่งในช่วงระยะเวลาอายุเท่านี้เนี่ยฟันแท้ที่จะขึ้นนะฮะ จะมีอยู่ประมาณสัก6ซี่แน่ๆครับก็คือฟันหน้า4ซี่นะครับฟันกรามแท้นะครับด้านในอย่างละ2ซี่อันนี้พูดถึงขากรรไกรบนอย่างเดียวนะครับเมื่อจากดูจากข้อมูลทั้งหมดประเมินทั้งหมดแล้วหมอคิดว่าเคสนี้สามารถที่จะจัดฟันแบบติดแน่นได้แต่การจัดฟันแบบติดแน่นเพื่อแก้ปัญหาฟันล่างข้อฟันบนเนี่ย ในเด็กอายุ 7-8 ขวบจะเป็นการรักษาแบบชั่วคราวเท่านั้นนะครับซึ่งการรักษาเนี่ยจะไม่เกิน 3-6 เดือนแน่นอนนะครับวิธีการก็คือหมอก็จะติดเครื่องมือติดแน่นนะครับ เป็นตรงไปตรงบริเวณที่เป็นฟันแท้ทั้งหมดนะครับด้วยความที่น้องอายุช่วง 7-8 ขวบเนี่ยฟันแท้ในขากรรไกรบนจะมีอยู่แค่6ซี่เท่านั้น หมอก็เลยทำการติดเครื่องมือแค่6ซี่นะครับก็คือฟันกราม2ซี่กับฟันหน้าบน4ซี่ หรือที่เราศัพท์ทางทันตแพทย์ที่บางทีก็พูดกันก็เรียกว่าติดเครื่องมือแบบ 2x4 นะครับ 2x4 ก็คือ 2 เนี่ยคือเครื่องมือ2ซี่ที่เป็นฟันกรามด้านหลัง 4 ก็คือ4ซี่ข้างหน้าที่เป็นฟันแท้ นะครับฟันหน้าแท้4ซี่ พอติดเครื่องมืออย่างนี้ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอก็จำเป็นที่จะต้องใส่เครื่องมือเสริมนะครับก็คือเป็นตัววัสดุยกใบนะครับยกทำให้ติดบริเวณฟันแท้ฟันกรามนะครับเพื่อให้ฟันบนฟันล่างเนี่ยไม่ล็อกกันก่อน ให้ฟันบนฟันล่างฟรีออกจากกันนะครับไม่มีการสบกระแทกกันเสร็จปุ๊บหมอก็ใส่ลวดนะครับ ในฟันบน พอใส่เสร็จปุ๊บเนี่ยลวดมันก็จะทำงานครับเพื่อทำการคลี่ฟันซี่ที่มันหลบอยู่ด้านในครับที่โดนฟันล่างคร่อมให้มันดีดออกมาข้างหน้า เมื่อติดไปแล้วเนี่ยหมอก็จะทำการมาเช็คนะครับ ว่าฟันเคลื่อนที่ ไปถึงขนาดไหนแล้วในช่วงระยะเวลา1เดือน2เดือน3เดือนอาจจะมีการเปลี่ยนลวดแบบนิ่มนะครับประมาณสัก 2-3 เบอร์นะครับในเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่หมอดูแล้วประมาณสัก3เดือนเสร็จนะครับเมื่อเราดูแล้วว่าฟันที่คร่อมอยู่ด้านในนะครับมันพ้นฟันล่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราทำการถอดเครื่องมือทันทีนะครับ ถอดเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันไปขัดขวางการขึ้น ในอนาคตของฟันแท้ที่มันยังไม่ได้ขึ้นนะครับหนึ่งนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้ก่อนที่เราจะจัดฟันเนี่ยเราจำเป็นต้องการเอ็กซเรย์เช็คก่อนนะครับว่าแม้ฟันแท้มันจะขึ้นแล้ว6ซี่เนี่ยแต่เราก็ต้องทำการเช็คก่อนว่าฟันแท้ที่ขึ้นทั้ง6ซี่นั้นเนี่ยรากฟันปิดจริงหรือเปล่า ถ้ารากฟันปิดจริงเราสามารถติดเครื่องมือแบบนี้ได้นะครับแต่ถ้ารากฟันยังปิดไม่สมบูรณ์ ก็จำเป็นต้องรอก่อนนะครับจนถึงจุดที่ ทุกอย่างมันโอเคหมดรากฟันปิดทุกซี่แล้ว6ซี่นี้เราถึงทำการรักษาแบบนี้ได้ ในกรณีหนึ่งก็คือถ้าสมมุติเราจะไม่รักษาด้วยวิธีการเครื่องมือติดแน่นก็จะมีเครื่องมือแบบว่า จะมีเครื่องมือแบบถอดได้นะครับซึ่งทำได้เหมือนกันนะครับเครื่องมือถอดได้ข้อดีคือมันสามารถที่จะทำรักษาได้เลยโดยที่ไม่ต้องดูรากฟันนะครับรากฟันไม่ปิดก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะต้องใช้ความร่วมมือของตัวน้องนะครับเด็ก7ขวบเพราะว่าตัวเครื่องมือถอดได้เนี่ยเด็กสามารถถอดเองได้เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์การรักษาเนี่ย ถ้าเด็กให้ความร่วมมือดีผลลัพธ์ก็จะออกมาไม่ได้ต่างจากการติดแน่นนะฮะการติดแบร็กเก็ตในแบบแน่น แต่ถ้าเด็กไม่ให้ความร่วมมือ ใช้งานไปก็ไม่มีประโยชน์แน่นอนครับฟันก็จะไม่เคลื่อนแน่นอนเพราะน้องไม่ใส่นะครับเพราะการใช้เครื่องมือติดแน่นต้องใช้ระยะเวลาในการใส่มีจำนวนขั้นต่ำ12 ชั่วโมงขั้นต่ำน้องต้องใส่ตลอดเวลาถอดได้เฉพาะกินข้าวแปรงฟันซึ่งเด็ก 7-8 ขวบเนี่ย บางทีน้องให้ความร่วมมือขนาดนั้นไม่ได้นะฮะหมอก็เลยเลือกใช้ที่จะใช้วิธี เครื่องมือติดแน่นแบบนี้นะครับซึ่งได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนกว่าเราควบคุมได้ แล้วก็เป็นแค่การรักษาแค่ชั่วคราว 3-6 เดือนเท่านั้นนะครับ